สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว
นครนายก เมืองน่าอยู่
สวัสดีเนาะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอปมชคุยข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ดิฉันชลดาพรหมจักร
และกนกพิษประชุมสายค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ มาดูกันที่ข่าวแรกนะคะ เป็นจังหวัดนครนายกนะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 3 รายนะคะทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 250 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่นะคะ234 รายนะคะ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 133 ราย รักษาหายแล้วกลับบ้านได้ 97 รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตสะสม 4 รายค่ะ หากมีข้อมูลสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0842430216 ค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกค่ะ ส่วนสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 3,323 รายนะคะ เสียชีวิต 47 รายนะคะ ก็ยังคงเป็นยอดตัวเลขที่สูงอยู่นะคะ ก็ขอให้ประชาชนป้องกันตัวเองใส่หน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และก็หมั่นล้างมือกันบ่อยๆค่ะ
มาฟังข่าวต่อมากันเลยค่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเตรียมตัวลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะสำหรับ กลุ่มคนที่2นะคะสำหรับกลุ่มอายุ 18 ถึง 59 ปีค่ะ
ค่ะ
เริ่มลงทะเบียนกันได้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นี้ค่ะ
ค่ะ
สามารถลงทะเบียนได้หลายช่องทางดังนี้เลยค่ะคือ 1 ช่องทางทางอสม.หรือ อนามัยที่บ้านเราอะค่ะตำบลบ้านของเราแล้วก็หรือโรงพยาบาลที่ท่านมีสิทธิ์รักษาอยู่นะคะแล้วก็ช่องทางที่2ผ่านระบบเครือข่ายมือถือของ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น True AIS หรือไม่ก็ DTAC นะคะท่านสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่
ค่ะ
วันนี้เป็นต้นไปเนาะเขาเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมค่ะ
เวลา ค่ะวันนี้เปิดวันแรกค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้หลายช่องทางเช่นเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าจะเดินทางไปที่ช็อปของแต่ละเครือข่ายอะค่ะ
ค่ะ
หรือจะผ่านทางเว็บไซต์ของแต่ละเครือข่ายได้เลยละค่ะแล้วคุณแอนมีระบบช่องทางอื่นที่จะแนะนำประชาชนบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับช่องทางอื่นนะคะก็ใกล้ที่สุดของเราเลยก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะก็จะมีเซเว่นนะคะ Family Mart Tops Supermarket นะคะแล้วก็ Big C Mini นะคะ ร้านสะดวกซื้อ4ร้านนี้เข้าร่วมโครงการนะคะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 18 น.นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคือแอปเป๋าตังของเรานั่นเองค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะเป็นเว็บไซต์ www ไทยร่วมใจค่ะ
และ
.com ค่ะพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ
มีหลายช่องทางกันเลยนะคะมาต่อกันที่ข่าววันที่
ค่ะ
21 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เวลา 13 นาฬิกานายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกและก็จิตอาสา
ค่ะ
มอบถุงทานน้ำใจสภากาชาดไทยตามจำนวน 607 ถุง
ค่ะ
ให้แต่ละอำเภอเพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะคะณองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ มา ที่ประชุมศูนย์บริหารโควิดนะคะชุดใหญ่ประชุมขยายต่อพรก.ฉุกเฉินที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารโควิด
ค่ะ ค่ะ
เป็นประธานได้เห็นชอบให้อนุมัติขยายเวลาและประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทั่วท้องที่ คราวที่ 12 ตามข้อเสนอของศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 และความมั่นคงแห่งชาติ ออกเป็น 60 วันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคม 2564 ค่ะ
ค่ะ
ไปพักเบรกกันสักครู่ก่อนนะคะแล้วกลับมาชมรายงานข่าวในช่วงต่อไปกันค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา นั่งเบิ่งรูปเก่าสองเฮาที่เก็บไว้ ความทรงจำหัวใจตอนที่สองเฮายังมีกันแต่ก็ฮู้ดีบ่มีโอกาสไปถ่ายแล้วมองนั้นจะย่างไปไกลสุดฝันเกินตา น้องยังคิดฮอดบางเวลาก็ยังคิดถึงความหลังครั้งหนึ่งที่สองเฮาเคยผ่านมา แต่ก็ฮู้ดี ว่าบ่มีค่าเจ้าคงบอกลามาน้องเข้าใจ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลงง่ายได้ แม้สิฮู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่ก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้ อีกแล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเฮาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิ น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลงง่ายได้ แม้สิรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แต่คงเฮ็ดอิหยังบ่ได้ อีกแล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะราตึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเฮาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดอย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะราตึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเฮาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง แต่มันเป็นเรื่องดีที่สุด ในชีวิตน้อง
ค่ะกลับมาพบกันเบรกที่2นะคะ มาดูกันที่ข่าวเบรกที่2นะคะกระทรวงศึกษาธิการค่ะเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่1ประจำปีการศึกษา 2564 ออกไปเป็นวันที่ 14 มิถุนายนค่ะนางสาวตรีนุชเทียนทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเปิดเผยว่ากระทรวงศึกษาธิการนะคะได้เสนอสบคเรื่องการเลื่อนเวลาเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 ค่ะเพราะสถานการณ์โควิดระลอกใหม่นะคะซึ่งสธ.มีความห่วงใยและความปลอดภัยทางสุขภาพของนักเรียนผู้สอนในสถานศึกษาต่างๆนะคะก็จึงได้ประกาศให้โรงเรียนและสถานศึกษาในสังกัดเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่1จากเดิมที่มีการขยับจากวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นวันที่ 1 มิถุนายนนั้นนะคะทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีข้อสรุปให้ปรับเลื่อนไปเป็นวันที่ 14 มิถุนายนนะคะเพื่อให้มีระยะเวลาการเข้ารับวัคซีนของครูและบุคลากรทางการศึกษาและรองรับการย้ายสถานศึกษาของผู้เรียนด้วยค่ะ ค่ะข่าวต่อมาค่ะเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะคะนางกุลพรพัฒน์นะคะจิรประภัยสถิติจังหวัดนครนายกพร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่นะคะได้เข้าพบนางสาวสมฤทัยเพ็งแจ่มค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกเพื่อขอความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์โครงการสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมพ.ศ. 2565 หรืองานนับจดนั่นเองนะคะในช่องทางต่างๆเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานโครงการดังกล่าวและสร้างความเข้าใจให้เป็นไปในทางทิศ เดียวกันนะคะและ ร่วมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานสถิติจังหวัดนครนายกนะคะในนามมาดีต่อไปค่ะ ข่าวต่อมานะคะวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะเวลา 10 นาฬิกานายอัมพลอังคภากรกุลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกปศุสัตว์จังหวัดนครนายกและสาธารณสุขจังหวัดนครนายกนะคะก็ได้รับมอบสิ่งของจากผู้ประกอบการเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครนายกรวมถึงผู้ที่ถูกกักกันตัวเพื่อเฝ้าระวัง 14 วันนะคะณศาลากลางจังหวัดนครนายกนะคะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ไข่ไก่จากผู้ประกอบฟาร์มไก่ที่อำเภอบ้านนานะคะแสงทองสหฟาร์มฟาร์มจงเจริญชุนเซ้งฟาร์มอภิศักดิ์ฟาร์มในโครงการปันน้ำใจสู้ภัยโควิดค่ะไข่ไก่อาหารพร้อมทานและน้ำดื่มจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นะคะส่งอาหารจากใจร่วมภัยต้านโควิด -19 นะคะ
ค่ะขอเน้นย้ำกันเรื่องลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 กันนิดนึงนะคะ ถ้าผ่านได้หลายช่องทางนี่คือที่เน้นๆหลักๆก็คือผ่านระบบเครือข่ายมือถือของท่านเองอะค่ะที่ใช้ในระบบทั้ง AIS True แล้วก็ DTAC ผ่านทาง LINE Application หรือไม่ก็ช็อปที่ใช้บริการของเครือข่ายของแต่ละรุ่นๆนะคะ
ค่ะ
ลงได้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมเป็นต้นไปได้เลยค่ะ
ก็คือวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะเตรียมความพร้อมกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
มากันที่ข่าววันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ณ เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมนางรองชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครนายกค่ะ นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัดนครนายก เพื่อติดตามความก้าวหน้าและการดำเนินงานขับเคลื่อนเรื่องสื่อสารสำคัญไปสู่ประชาชน ประจำปี พ.ศ. 2564 ค่ะ
ค่ะ
โดยมีนางสาวสมฤทัยเพ็งแจ่ม ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุม โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการระมัดระวังในการ สื่อสารเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะคะ ในสังคมออนไลน์
ค่ะ
ให้ตรวจสอบว่าข่าวที่ก่อนนำเสนอหรือเผยแพร่ทุกครั้ง เพื่อป้องกันความผิดพลาดของข่าวหากเกิดกรณีผิดพลาดให้ผู้ควบคุมหรือผู้ดูแลระบบลบข้อความนั้นทันทีและให้ผู้ที่มีความรู้โดยตรงเกี่ยวกับข่าวรีบแก้ไขข้อมูลให้เป็นจริงทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน และยังให้ทุกภาคส่วนร่วมกันวางแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจประชาชนในจังหวัดนครนายกกลับมาดำรงชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากสถานการณ์ระบาดโรคโควิด -19 คลี่คลายไปแล้วค่ะ
ค่ะข่าวส่งท้ายในวันนี้นะคะ วันนี้26 พฤษภาคมนะคะที่ผ่านมาค่ะวัดอุดมธานีพระอารามหลวงนะคะตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกสำนักงานพระพุทธศาสนาได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ออนไลน์นะคะเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะนายอำพลอังคภากรกุลเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระครูปริยัติโพธิสุนทรนะคะเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายกเจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะเวลา 15 นาฬิกานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะคะประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะต่อหน้าศาสนาพิธีกรนะคะกล่าวคำอาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีลนะคะพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา 9 นาทีนะคะจากนั้นพระครูปริยัติโพธิสุนทรนะคะเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียถานะคะเนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธีถวายเครื่องไทยธรรมนะคะแด่พระครูปริยัติโพธิสุนทรนะคะ เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกประธานฝ่ายสงฆ์คณะสงฆ์ให้พรแก่ผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวไปเจออีกข่าวต่อมาค่ะ
เดี๋ยว ขอแทรกอีกสักข่าวหนึ่งนะคะมาฟังข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนค่ะ
ค่ะ
ครม.เห็นชอบลดเงินสมทบเหลือผู้ประกันตนร้อยละ 2.5 ให้สำหรับผู้ประกันตนตั้งแต่ มิถุนายน
ค่ะ
ถึงสิงหาคม 2564 ค่ะนายสุชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยมติครม.เห็นชอบลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตน มาตรา 33 จากเดิมฝ่ายละร้อยละ 5 เหลือฝ่ายละแค่ 2.5
ค่ะ
จากค่าจ้างและของผู้กับประกันตนนะคะส่วนมาตรา 39 เหลือเดือนละ 216 บาทเป็นเวลา 3 เดือนค่ะในงวดเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2564 นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในระลอกที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับผู้ประกันตนด้วยนะคะ คุณแอนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยคลิปรณรงค์นะคะการฉีดวัคซีนนะคะของจังหวัดนครนายกเรานะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านมีความรู้สึกอย่างไรคะหลังจากที่ได้รับวัคซีนไปแล้วค่ะ
ก็ มีความสบายใจนะว่าอย่างน้อยเนี่ย ได้หนึ่งนะผมก็ได้ดูแลตัวผมเองเป็นเบื้องต้นนะฮะ สอง ประการที่สองก็คือถือเป็นความรับผิดชอบที่ผมมีกับส่วนรวมด้วยนะเพราะว่าเราการ save ตัวเราเองเท่ากับเราก็ save ส่วนรวมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ เชิญชวนทุกคนนะได้อย่าได้วิตกกังวล นะตามข่าวอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะผมเองเป็นคนแพ้ยามากนะนี่เรียนทุกคนทราบเลย นี่ฉีดมาประมาณ15 ทีก็ยังปกตินะไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะฮะอันนี้ก็ รณรงค์ขอให้เชิญชวนทุกท่านมาฉีด วัคซีนเพื่อชาติครับ
ครบ30 นาทีแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ปกติครับไม่มีอาการนะครับก็ หลังจากฉีดก็นั่งพัก ก็สังเกตอาการตามที่ มีการกำหนดไว้ครับ
ใช่ ปกติฮะ
ก็ให้ความมั่นใจกับผู้ฉีด
ครับ
วัคซีนได้ว่า ยังไงคะท่าน
ก็เชิญชวนนะฮะก็มาร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับเพื่อที่จะสร้าง
เตรียมตัว ความปลอดภัย
ภูมิคุ้มกัน
ก็ปกติครับไม่มีอาการพิเศษอย่างใดซึ่งทางแพทย์ผู้ตรวจก็ได้สอบถามข้อมูล เรียบร้อยแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรในเบื้องต้นนะครับ
ความรู้สึกอย่างไรคะ
ปกติอยู่ค่ะแต่นี้มันก็มีเจ็บตรงไอ้ที่ฉีดนิด ค่ะก็โอเคอยู่
ปกติดีทุกอย่างครับก็หมอนัดมาอีกที 18 พฤษภานะครับก็เชิญชวนนะฮะในเรื่องของการมาฉีดนะฮะคิดว่าจะเป็นผลดีกว่าการที่เราจะต้องปล่อยให้ติดโควิดนะครับส่วนราชการต่างๆหรือพี่น้องประชาชนนะครับที่มีความเสี่ยงนะครับในช่วงต้นๆเนี่ยรีบประสานติดต่อมานะครับเพราะว่า 30 นาทีที่ผ่านมาก็ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะต้องดูว่าอีก 2 วันถ้าไม่มีอะไรก็คือถือว่าปกติ
ค่ะก็ตอนฉีดเบาเบามากไม่รู้สึกเลยว่าถูกฉีดค่ะแต่ตอนนี้ก็มี เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกนิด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 แต่ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรนะคะก็รอให้ครบตามที่เวลาที่คุณหมอกำหนดไว้
เชิญชวนมาฉีดได้เลย คุณพยาบาลมือเบามากนะไม่รู้สึกเลยครับผม
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว